สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายที่ฮักแพงสู่หม่องสู่แจพี่น้องชาวไทยชาวลาว พี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านน้องกันยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หายอีกเช่นเคยค่ะมื้อนี้ เออเกิดฝนตกแล้ว ถูกฝนแล้ว เฮ็ดให้มีความมันเนาะความกระชุ่มกระชวยขึ้นลิลลี่ว่าเนาะค่ะ ก็เลยไปขอเอ่อ ผักจากบ้านหมู่บ้านเพื่อนมาเนาะค่ะเขาก็ให้มา ค่ะนี่คือ บ้านนายกีน้อยนี่เพิ่นก็เอาให้สองกระถางเนาะค่ะ บ้านน้องเกดเพิ่นเอาให้ ลิลลี่มาปลูกนี่สองกระถางกับผัก สะระแหน่ผักกะเพราผักหยังหลายอย่างของนี่ของไอ้ บ้านน้องมะลิเนาะค่ะเขาก็ให้มา ค่ะซึ่งในมื้อนี้ มีความมันเนาะค่ะ มะม่วงกุ่นสอดแหน่ให้หน่อไม้แหน่นี่เป็นบ้านน้องมะลิเนาะค่ะ ในมื้อนี้ลิลลี่ก็สิมา ซุป สู่พี่สู่น้องกินนะคะค่ะตามมาเบิ่งมาชมค่ะ ค่ะนี่คือเอิ้นว่าแนวเคียนเด้อแนวเคียนหน่อไม้เด้อนี่เด้อ ค่ะนี่ก็เป็นหน่อไม้บงหวานนะก็เป็นหน่อไม้ปลูกเองเนาะค่ะ คนปลูกเด้อค่ะบ่แม่นหน่อไม้ในป่าในภูเนาะค่ะเป็น หน่อไม้ของน้องมะลิเพิ่นก็ให้ลิลลี่มา เพิ่นจะให้หลายอยู่ลิลลี่เอาสองสามหน่อเนาะค่ะ มาแล้วก็เลยก็เลยคิดอยากกินซุปเนาะค่ะบ่ได้กินมาเหิงแล้วปีหนึ่งแล้วเนาะค่ะบ่ได้กินซุปหน่อไม้เนาะค่ะ <laughs> ค่ะนี่คือ กำลังเคี่ยนหน่อไม้ ค่ะการเคี่ยนหน่อไม้บางคนเพิ่นมักสวยมักงามมักแซ่บมักนัว เพิ่นก็เคี่ยนเป็นเส้น น้อยๆงามๆเนาะค่ะแต่สำหรับลิลลี่ ลิลลี่ก็มักเส้นน้อยบ้างใหญ่บ้างเนาะค่ะเพื่อ เอ่อความแซ่บความมักบ่คือกันเนาะค่ะความขี้คร้านความมันของคนเราบ่คือกันเนาะค่ะ ขอให้เสร็จเนาะค่ะนี่คือการเฮ็ดหยังแบบ ง่ายๆของลิลลี่ซึ่ง บ่ค่อยละเอียดละออพอปานใดเนาะค่ะเอา ความไว เป็น ประธานเนาะค่ะ <laughs> ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปต้มในน้ำเดือดๆเนาะค่ะ ต้มให้จืดเลยเนาะค่ะ ค่ะ ขัวใส่น้ำยานางน้ำข้าวเบื่อ ก็สิเป็นน้ำยานางเขียวๆจั่งซี้เนาะ โอ้ย มีแต่ข้อความ ค่ะนี่ นี่คือน้ำยานางเขียวๆเด้อ ขัวมันได้ที่เนาะ ค่ะ เติมน้ำปลาร้าลงไปขัวให้เข้ากัน นี่คือซุปหน่อไม้นะคะพี่น้อง ค่ะ ตั้งหม้อร้อนๆนะ งาลงไปคั่วนะคะ คั่วไฟอ่อนๆเนาะค่ะ สำหรับใส่ในซุป บางคนบ่มีงาก็ใส่ถั่วลิสงหรือถั่วดิน บางคนก็ใส่ในหมักฟักทอง ในหมักอื้อ ในหมักแตงเนาะค่ะ ในไอ้หมักทานตะวันเนาะค่ะ แล้วแต่ความมัก อันนี้ใส่ซุปหน่อไม้เนาะค่ะ สิมีหอมเปรย์ มีผักแป้น มีข่า มีพริกจี มีเอ่อน้ำปลา ปลาร้าใส่กันแล้ว ผงนัว งาคั่วค่ะพี่น้อง ค่ะ แถมปลาทูนิดนึง ไม่ใส่เยอะ บ่ใส่หลายเด้อค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไป ตำค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัว ใส่หอม ค่ะนี่คือเรียบร้อยเนาะค่ะออกมาแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องปองปายนี่คือไอ้มีน้ำพอได้จ้ำเนาะค่ะนี่คือจั่งสิแซ่บเนาะค่ะซุปหน่อไม้ให้มีน้ำคลุกคลิกเนาะค่ะนี่คือไอ้กินกับผักพื้นบ้านเนาะค่ะ นี่คือใบมะระเนาะค่ะ นี่โรยด้วยพริกป่นด้วยผักแป้นซอยเนาะค่ะนี่คือยอดบักอื้อหรือว่ามือบักอื้อนี่ก็เป็นแนวกินกับซุปหน่อไม้เด็ดๆเนาะค่ะเป็นผักพื้นบ้านเนาะค่ะ ใบมะขะหรือใบมะระขี้นกแซ่บเด้อค่ะพี่น้องเป็นสมุนไพรนำเนาะค่ะเป็นเออนี่คือใบหมักตูมนี่ก็ของคู่กันกับซุปหน่อไม้ถ้ามีซุปหน่อไม้ก็คือมีใบหมักตูมนี่คือมียอดกฐินก็เป็นผักบ้านๆนี่คือผักนางเลิศก็สุดยอดเนาะค่ะสำหรับกินกับเออซุปหน่อไม้ในมื้อนี้นี่คือใบหมักตูมซาอุก็แซ่บคือกันเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ลิลลี่ก็แนะนำผักพื้นบ้านกินกับซุปหน่อไม้แซ่บๆเนาะค่ะเอาเป็นว่ามื้อนี้เนาะค่ะขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งการชมค่ะ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย